พี่น้องครับ เป็นคือกันบ่ ไทพี่น้องเฮานี่ เฮามีชื่อเล่นอยู่แต่บ่เอิ้นชื่อเล่นเฮา มักสิเอิ้นชื่ออื่น อย่างเช่น ไอ้โฮม เจ้าชื่อโฮม
เป็นหยัง
เพิ่นมักเอิ้นเจ้าว่าจั่งใด
ตาปื้อ
<laughs> ตาปื้อ อ่ะ ไอ้จุ๋ม ไอ้จุ๋มมา เพิ่นเอิ้นเจ้าว่าจั่งใด
หัวแดง
<laughs> หัวแดง เอา อุ้ม ไทพี่น้องเฮาเอิ้นมึงว่าจั่งใด
อีสตี
อีสตี <laughs> แบม แบม เพิ่นมักเอิ้นอีหล่าว่าจั่งใด
อีบือ
อีบือ <laughs> ขนุน ขนุน แม่ใหญ่มักเอิ้นบักหล่าว่าจั่งใด
บักมี่
<laughs> บักมี่ เอา น้าบ่าวยุทธ ให้พี่น้องมักเอิ้นเจ้าว่าจั่งใด
ธรรมยุทธ
<laughs> บ่แม่นตู่บ่ <laughs> แม่เยี่ยมไหม แม่เยี่ยมไหม อันนี้แม่ผม แม่ เขาเจ้ามักเอิ้นเจ้าว่าจั่งใด
แมบ
แมบ สำหรับตัวข้าพเจ้าเองนั้น ชื่อสีหนุ่ม เพิ่นมักเอิ้นว่า บักหัวปลาปึง <laughs> เอา <laughs> น้องแอร์เด้ เขาเจ้าเอิ้นอีหล่าว่าจั่งใด
อีเหี้ย
อีเหี้ยน <laughs> แล้วซุมเจ้าเด้ มีชื่อว่าจั่งใด เม้นมา